สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้เราจะมาจุดตะเกียงนะครับ พอดีไส้อันเดิมเนี่ยมันแตกเนี่ย มันแตกนะครับ ผมก็เลยมาผูกไส้ใหม่ แล้วก็เดี๋ยวจะจุดเป็นแบบพ่นไฟให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่า มันยากไหมมันก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็อันนี้ผมผูกไส้ไปแล้ว ผมก็แค่สวมมันลงเข้าไปนะครับ สวมเสร็จปั๊บ นี่ ประกอบเข้าไปเลยนะครับ อันนี้เอาแบบดิบๆเลย เดี๋ยวนะ ขอประกอบก่อน เนี่ยประกอบ ประกอบนะครับ เดี๋ยวเราพ่นแล้วเราจุดเลย อันนี้ไส้ใหม่ๆเลยนะครับ ไส้ใหม่ๆ โดยที่ ยังไม่มีการเผาใดๆนะครับ อันนี้ไส้ใหม่ๆนะครับ หมุนไว้เหมือนเดิม โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับผม ปิดทุกอย่างนะครับ ปั๊ม ดูเกจนะ โอเค จุดเลย เอาเดี๋ยวนะ อ้าวมาแล้ว มาแล้ว ให้เพื่อนๆดูนะ อันนี้คือไส้ยังไม่ได้เผาเลยนะ คือเราเราเราพ่นแล้วเราก็เผาไปพร้อมไส้แล้วก็เปิดทีเดียวเลยนะ แต่ถ้าเราจุดพ่นไฟเนี่ยเราเติมลม ช่วยเขานิดนึง เออ อันนี้ผมเผาไส้นะ ไส้ใกล้ได้ละ ความร้อน โอเคมาแล้ว มันเป็นลูกไฟก็ปล่อยมัน โอ้ มาเร่งผ่อนเร่งผ่อนมันนะครับ ไอ้ที่เร่งผ่อนเร่งผ่อนเพื่อให้ไส้มันกลม เนี่ย อืม แล้วเราก็รอนะครับ รอสักพักหนึ่ง รอสักพักหนึ่ง โอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวไส้มันก็จะเริ่ม เริ่มขาว อ่า เผาไหม้ ประมาณนี้ อันนี้คือไส้เดิม มันแตกนะครับ ฉุกเฉินนะครับ เราไม่มีแอลกอฮอล์ในการเผานะครับ เราก็ใช้หลักการพ่นเลยนะครับ พ่น พ่นแล้วก็จุดเลยนะครับ ประมาณนี้ โอเค แจ๋ว เนี่ยครับ ก็เป็นการจุดที่สมบูรณ์นะครับ ก็ดูเห็นไหม เดี๋ยวให้ดู ไม่มีลูกไฟแล้วนะครับ อันนี้คือให้ซูมให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับ ส่วนค่าแสงก็ดูเนี่ย อย่างเงี้ยเลยนะครับ เป็นไงฮะ พอดีกล้องมันไม่โฟกัส เพราะแสงมันค่อนข้างที่จะสว่างมากนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้มันเป็นการจุดแบบฉุกเฉินเลยนะฮะ ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่ได้ล่อแอลกอฮอล์เพื่อเผาไส้ ก็คือเราผูกไส้แล้วเราก็พ่นไฟใส่กันได้เลยนะครับ ก็คือจุดจุดเลยนะฮะ เนี่ยครับ ดู ดูแสง เป็นไงครับ สว่างไหมครับ อ่า อันนี้คือไส้เดิมนะเนี่ย ไส้เดิมพอดีมันเคลื่อนย้ายนะครับ ขนย้ายมาแล้วมันเกิดแบบว่ามันขาดนะฮะ มันขาด เราก็เลยมาผูกไส้ใหม่นะครับ เอาพูดง่ายๆนะครับ ตะเกียงเจ้าพายุที่เป็นรุ่น ห้าร้อย แรงนะครับ เก้าห้าศูนย์ นะครับ ข้อดีของมันคือมันมีตัวพ่นไฟตรงนี้นะครับ มันมีตัวพ่นไฟนะครับ แต่ก็เราก็อาจจะใช้เทคนิคในการจุดสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ดูตามคลิปวิดีโอ ก็ไม่น่าจะยากนะครับสำหรับเพื่อนๆ ประมาณนี้ครับ